นี่น้องโปรดภาคิน
ไม่มีร้อยใหญ่
มาทำอะไรครับ รีวิวอะไรลูก เห็ดโคนนะโปรดหยิบขึ้นมาสิ หยิบขึ้นมาดิ
รอพี่แม่ถือไป
โอ้เอาดอกใหญ่ดิ
4-5 โล
ดอกใหญ่ดิ
ไม่เยอะเท่าไหร่
ดีๆลูกเดี๋ยว
ดอกใหญ่เนี่ยดอกนะดอกใหญ่ เออ มาดูดิ
โอ้โห
โอ
โชว์ขึ้นเลยโชว์ขึ้นเลย้
เอาโปรดกินเป็นไหม มันเปื้อนไหลอยู่ลูก
ทำดีๆทำดีๆ
ดี
เปื้อนดินจะต้องเอาไปล้างก่อนใช่ไหมครับ
พูดดีๆลูกพูดดีๆครับสิลูก
จ้า
อย่าพยักหน้าพี่เขาจะรู้ไหม ไปกินเส้นก่อนไป อุ้ยแม่กินแล้วแม่หิวแม่มาหิว
ไม่มีแรง ไปแล้วไปกินเส้นแล้ว
เอ้ยครับ
เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวโปรดต้องเอามาล้างก่อน
ไม่ได้กินหรอกแม่หรอก ทำไม
เดี๋ยวโปรดช่วยแม่ปุ๋ยเอา
น้องปือกันท่วมหอในการท่วมหมดแล้ว
เห็ด ที่ขูดดินแล้วเอาใส่ในแช่น้ำไว้นะครับ
เธอ
เอาเร็วๆแม่ปุ๋ยให้เร็วๆค่อยๆวาง
อร่อยถ้าอะไรถึงจะไม่มีหัวแบบนี้อ่ะ
หัวมันหักมั้งเอาโปรดวางไปเลยเร็วเดี๋ยวล้างน้ำไว้ ดู ได้กินปีละครั้งนะครับนี่
น้ำฝนมันตกไม่หยุดนะน้ำเยอะแยะหมดเลย
โอ้ทำไมต้องอยู่อย่างนั้นนะลูก
ทำไมเห็ดโคนมันมีเยอะจัง
แล้วเสร็จแล้วโปรดเอาไปทำอะไรกิน โปรดเอาไปทำกิน
กับข้าว
ทำกับข้าวใช่ไหนโปรดหยิบที่เห็ดแช่น้ำมาแล้วสิอีกดอกหนึ่งอ่ะดอกนั้นน่ะเอามาให้เพื่อนๆดูดิ อุ้ยน่ากินเลยลองทำลองแกล้งกินดิ
อุ้ยก้อนน้ำ
อ้าว
เด็กแก่
แกล้ง
ผล
ปิดอ่ะบ่ปิดน้ำใส่เยอะเท่าไหร่บ่ปิดอ่ะ
ฮักก็ฮัก
ครับ
ฮักมันฮัก
ปลาใส่นุ่นเลยเอา
อะไรทำหัก จากล้างมาปึ๊บใส่น้ำปลาใส่เกลือใช่ไหม
อืมน้ำปลาน้อยเกลือน้อย อันนี้ก็มันน้ำมันก็พริกไม่เยอะ
แล้วเสร็จแล้วทำไงใส่น้ำป่ะไม่ใส่ต้มเลย นี่
สุกใส่
หลังจาก หมักใช่ป่ะใส่น้ำปลากับใส่
แต่ละคน
เกลือแล้วมาต้มเดี๋ยวสักพักหนึ่งน้ำมันจะออกเอง เห็ดโคนต้มน้ำปลา ของดีเมืองกาญครับปีละครั้ง โอเคครับ